เจแล้วกำลังสับบักฮุงพี่น้อง ลาบงัวเขียว
ค่ะ
<laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่ตะกี้เพิ่นว่า ตำบักฮุงเพิ่นเตือนแต่ว่าลาบงัวเขียวเด้อเพิ่นว่า
แม่น
พี่น้อง
เจ๊บ่ตำหลายดอกบ่าวเฒ่า
บ่ได้กินหลายมื้อเลยที่ตำบักฮุง
มีผักกระถินแก่พร้อมเด้
เมล็ดกระถินมาเจ๊
แม่น
เม็ดผักกระถินท่านผู้ชม
โรยไว้ทะโรย
ซุมื้อเขาเจ้าก็แกะขาย
แกะเป็นพัฒนา
หม้อหยังล่ะคือ โอ้
อ่อม อ่อม
โอ้ พี่น้อง
มีตับ
เจแล้วเคี่ยวไก่ไว้พี่น้อง
เคี่ยวก่อนบ่าวเฒ่า ยังบ่สุกดอก
อ่อมไก่บ้าน
อ่อมไก่บ้าน
คือว่าได้หม้อหยังมา
หม้ออบ
ได้หม้ออบมาใหม่
ค่ะ ก็เลยอบหมูอยู่ข้างในพุ่น
สวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดี
อบหมู FC ข้างใน
แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel ด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นี่แหละ
กินข้าวแลงนำกัน
ง่ายๆ ครัวมื้อนี้จืดแน่นะเจเนาะ
จืดจืด โอ้ย ฝนตก
ครัวจืดนะพี่น้องเด้อ ครัวจืดคือว่าครัวมันแฉะ
มันแฉะ
ฝนตกบางค่ำบางแลงนี่พี่น้องตกแฮงแฮง
แฉะ แม่นทั้ง
ตกแฮงคักอีหลี ได้หม้ออบมาใหม่เต้
ได้หม้ออบมาใหม่
โอ้ พี่น้อง เจ
ตำใส่บักกอก
เจแล้วว่าถอยหม้ออบมาใหม่ แล้วประเดิมแล้วสั่งหมูมาอบ
ค่ะ อยู่ใน
พอดีบัดนี้บ้านเขาได้ซื้อไก่บ้านมา
ได้ประกบกันเนี่ย
เจเลยว่าเดี๋ยวฉลองหม้ออบ แล้วอบหมู พี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งนำกัน
ค่ะ
อันนี้ไก่บ้านเจแล้วว่าเคี่ยวก่อน
เคี่ยวยังบ่เปื่อยดอกบ่าวเฒ่า
ว่าไก่ตัวใหญ่แน่พี่น้อง แล้วว่าเคี่ยวก่อน อ่อมไก่บ้าน
แม่น
นะเจเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตำบักหุ่ง
แม่น
ผักกระถินกับมีเขาเจ้าแกะขายอย่างดี นี่ แม่น ตำบักหุ่งตำบ่หลายพี่น้อง เพราะว่ากินแต่เจกับบ่าวเฒ่า
แม่น อันนี้เจสิเอาเข้าตู้ไว้
แม่หมู แม่หมูจะไม่กินน้ำบ่บุนี่ โอ้ มะกอกก็ยังมีอยู่เด้พี่น้อง
มีใส่ฟรีซไว้
อันนี้เพิ่นฟรีซไว้พี่น้อง นี่ เพิ่นฟรีซไว้
สดคือกัน อร่อย
เห็นบ่พี่น้อง ออกจากฟรีซมาก็ยังสดๆอยู่นี่
แซ่บเด้บ่าวเฒ่า
แซ่บแม่นอยู่เจ หอม
นี่ อันนี้เจ๊ก็จะเอาไปไว้ประหยัด
<laughs> ไว้ตำมื้อหลัง
ตำมื้อใหม่
แต่ว่าหลายมื้อกับไปเด็ดอยู่บ้านยายอ้วนนี่แหละพี่น้อง บ้านพี่สาวนี่นะครับ เต็มต้นของเพิ่นอยู่
เจ๊จะไปไว้นี่
บักหุ่ง ท่านผู้ชมนะครับ คืนนี้นะครับ จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชม FC เชียงใหม่นะครับ คืนนี้จะได้ฟังเสียงเลยพี่น้องเด้อ ตัวจริงเสียงจริง
โอ้
นะครับ จะได้ฟังเสียงเพิ่น คืนนี้นะครับ เพิ่นจะลงชุดบนให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นว่าย้อนหลังเข้ามาแล้วสองงวด
โอ้
นะครับ คืนนี้นะครับ ผมจะได้ยินเสียง จะได้ฟังเสียงตัวจริงเสียงจริง FC เชียงใหม่นะครับ จะเป็นชุดบนเพิ่นจะลงให้งวดนี้งวดแรก แต่ว่าสองงวดที่ผ่านมาเดินดีเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยอยากจะลงให้ FC FC ก็จะได้ฟังเสียงเพิ่นนำพี่น้อง
แม่นได้ยินเสียงก็ดีใจ
นะครับ จะได้ยินเสียงเพิ่นพี่น้องนะครับ เพิ่นว่าเอานะครับ คืนนี้จังไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หามักหาชอบจะเป็นชุดบนอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ ธรรมดาเพิ่นลงนำบ่าวเฒ่านี่ชุดล่าง
ค่ะ
หลักสิบหลักหน่วยก็เดินดีของเพิ่นอยู่ แต่ว่าพิเศษ คืนนี้จะได้ฟังเสียงเพิ่นพร้อมนะครับ FC เชียงใหม่
ค่ะ
เพิ่นจะลงชุดบนให้นะครับ จังไปฟังนำกัน มาชมนะครับ อ่อมไก่บ้านพี่น้อง เจเล่าใส่ผัก ใส่ใบแมงลักลงนะครับ สุดท้ายสุกแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งต่อ เอานะครับท่านผู้ชม อุ้ย หอมพี่น้อง บุญนะ สีสันตำบักหุ่งนะครับ
จ้ะ
เอา คืนนี้คืนวันที่ 5 สิงหาคม 2568 ได้พี่น้องเด้อนะครับ ไปชมไปฟังนำกันนะครับผม FC เชียงใหม่นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ บุญนะพี่น้อง เอาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ไปชมไปฟังนำกันนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 5 สิงหาคม 2568 นะครับ เวลาตอนนี้นะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ จะพา FC พาท่านผู้ชมครับมารับชมนะครับ FC เชียงใหม่นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้จะพา FC มาฟังนะครับ มาฟังจากปาก มาฟังเสียงเพิ่นนำกันนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 จะเป็นชุดบนนะครับ บนอย่างเดียวตรงๆ นะครับ ที่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าจะเป็นชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อ หลัก 10 หลักหน่วยก็ถือว่าเดินดีนะครับ อันนี้ชุดบนนะครับ จะเป็นงวดแรกที่ลงให้นะครับ แต่ว่าสถิติย้อนหลังก็ถือว่าเดินดี เพิ่นส่งมาให้สองงวดก็ถือว่าเข้าทั้งสองงวดนะครับ มาชมมาฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 6 สิงหาคม 2568 นะครับ เพราะว่าคืนนี้จะดึกแล้ว FC อาจจะพักผ่อน มาฟังมาชมนำกัน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ พี่บ่าวครับ
ครับ สวัสดีครับ นะครับ มีโอกาส เพิ่งจะมีโอกาสนะครับผม ให้ FC ได้ฟังเสียงนะครับ เป็นจังไงครับ ทางพุ้นนะครับ ฝนตกไหมครับผม
อ๋อ ฝนไม่ตกครับ
ฝนไม่ค่อยตกนะ ไม่เหมือนทางนี้นะครับ ทางนี้ตกดีนะครับ ตกบ่อยนะครับ
ไม่ตก 4-5 วันแล้วครับ
ไม่ตก 4-5 วันแล้วนะครับ
ครับผม
นี่แหละครับผม ตัวจริงเสียงจริง FC เชียงใหม่นะครับ เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้พี่น้องจะเป็น ส่งมาให้ ที่ส่งให้จะเป็นชุดล่างนะครับเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นชุดบนใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นชุดบน สองตัวบนครับ
สองตัวบน
ครับผม
ที่ส่งมาให้บ่าวเฒ่านะครับ เห็นสถิติพี่น้อง สองงวดย้อนหลังนี่ ถือว่าเข้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เข้าครับ
เข้าตรงๆ
เข้าตรงๆ
เอานะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็นี่แหละ พา FC พาท่านผู้ชมครับ จะได้ฟังนะครับ เสียงจาก FC เชียงใหม่นะครับ จะลงให้เป็นชุดบนนะครับผม ชุดบนนะครับ ชุดล่างเดี๋ยวจะลงให้อีกที แล้วพี่น้องได้เอาชุดบนไปก่อน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าลงให้ FC เชียงใหม่ เอาเลยครับผม
หลัก 10
ครับ
10 บน มี 1 มี 6 มี 9 ครับ
นะครับ เดี๋ยวนะครับ 10 บน มีตัวไหนครับ
มี 1
ครับ
6 9 ครับ
169 ครับผม
ครับผม หลักหน่วย
ครับ
703 ครับ
หลักหน่วย 703
ครับ
ครับ
จับคู่
ครับ
ครับผม จับคู่ 17 10 13
จับคู่ 17 นะครับ 10 13 ครับ
ครับ 67 60 63
67 60 63 ครับ
ครับ 97 90 93
97 90 93
ครับผม
ก็จะได้เก้าคู่ตรงๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ทั้งหมดจะมีเก้าคู่
จะมีเก้าคู่นะครับ สูตรนี่พี่น้องนะครับ สูตรนี่ที่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าเบิ่งนะครับ สองงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีนะครับ เข้าทั้งสองงวดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีตัวเด่นตัว ครับ
อันนี้จะเป็นงวดที่ 3 ครับ
อันนี้จะเป็นงวดที่ 3
ครับผม
จะได้เก้าคู่ตรงๆ นะครับ
ครับผม
มีตัวเด่นตัวเน้นไหมครับ
เน้นหลัก 1 ครับ
เน้นที่หลัก 1 นะครับ หลัก 10 เน้นที่หลัก 1 ครับผม
ครับ
ก็จะเป็น 17 10 13 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เน้นที่หลัก 1 ได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าในเก้าคู่นี่ก็ถือว่า <coughs> มีโอกาสมา มีโอกาสมาใช่ไหมครับ ในเก้าคู่นี้
มีโอกาสมาทุกตัวครับ
มีโอกาส
แต่เน้นหลัก 1 ครับ
เน้นหลัก 1 นะครับท่านผู้ชม นะครับ ผู้ใดมักหลัก 6 กับ 67 60 63 ใครชอบหลัก 9 97 90 93 คือชุดบนตรงๆ นะครับ แต่ว่า
ใช่ครับ
มีทำสูตรหลักร้อยไหมครับ ชุดสามตัวอย่างเงี้ยมีทำไหมครับ หรือมี
ชุดหลักร้อยไม่ค่อยได้ทำครับ
ครับ ทำแต่ชุดสองตัวบนสองตัวล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าที่ลงประจำพี่น้อง ที่บ่าวเฒ่าลงประจำของ FC เชียงใหม่ก็จะเป็นชุดหลัก 10 หลักหน่วยล่างนะครับ ชุดล่างนะครับ หลักเพิ่นก็เดินดีอยู่พี่น้องนะครับ บางงวดก็มาหลัก 10 บางงวดก็มาหลักหน่วยนะครับ แต่ว่างวดนี้นะครับ เพิ่นเลยบอกบ่าวเฒ่าว่าสูตรเนี้ยนะครับ ชุดบนเนี่ยนะครับ ถ้าย้อนหลังสองงวดเนี่ยถือว่าเข้าตรงๆ พี่น้อง ก็เลยอยากจะลงให้ FC นะครับ จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เพราะเรายังไม่เห็นนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นอยู่เพิ่นส่งมาให้ แต่ว่า FC ยังทันได้เห็น เพราะว่ายังทันได้ลงให้ ถือว่าชุดบนเป็นงวดแรกนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 FC จะเบิ่งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าจะแม่นของเพิ่นบ่นะครับ แต่ที่เพิ่นส่งให้บ่าวเฒ่าก็ถือว่าเข้าสองงวดนะครับ เต็มสูตรจะมีเก้าคู่
มีเก้าคู่ครับ
ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ FC เชียงใหม่นะครับ มื้อนี้ก็เลยถือว่าเปิดตัวเพิ่นนำนะพี่น้องเนาะ ได้ฟังเสียงนะครับ ได้ฟังเพิ่นเว้านำนะครับ 16 สิงหาคม 2568 นะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับ 10 บนนะครับ หลัก 10 บนคือ 169 เด้อพี่น้องเด้อ หลักหน่วยบน 703 นะครับ เพิ่นเน้นหลักหนึ่งนะครับ เพิ่นมักหลักหนึ่ง แต่ว่าถ้าใครชอบหลัก 6 หลัก 9 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสมานะครับ มีโอกาสมานะครับ ในชุดนี้มีโอกาสมา หลัก 1 17 10 13 นะครับ หลัก 6 67 60 63 หลัก 9 97 90 93 นะครับท่านผู้ชม ชุดบน ชุดบนนะ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เผื่อได้โชค เผื่อได้รางวัลใหญ่นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องนะครับ ใครมีหลักร้อยแม่นๆ ก็จับมาใส่พี่น้อง ผู้ใดจะมักหลัก 1 หลัก 6 หลัก 9 แต่ว่าเพิ่นเน้นให้หลัก 1 พี่น้องนะครับ เก้าคู่ตรงๆ ก็ถือว่าบ่หลายดอกพี่น้องนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ บนอย่างเดียว แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ FC เชียงใหม่นะครับ ก็ถือว่างวดนี้ชุดบนนะครับ เปิดตัวงวดแรกนะครับ แต่ว่าเพิ่นส่งสถิติมาให้บ่าวเฒ่าเบิ่งก็ถือว่าเข้าพี่น้อง เข้าสองงวดนะครับ งวดนี้งวดที่ 3 นะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ ที่เพิ่นคำนวณนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับ งวดนี้ถ้าเข้าก็จะเป็นงวดที่ 3 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่บ่าวครับ
นะครับผม <laughs> ก็ถือว่าเปิดตัวได้พี่น้องเด้อ ให้ FC นะครับ ได้ฟังเพิ่นนำพี่น้องนะครับ นี่คือ FC เชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม ที่เพิ่นส่งชุดล่างให้บ่าวเฒ่านะครับ เพิ่นว่าชุดบน ชุดบนนี่เข้าดีนะครับ ชุดบนนี่เข้าดี เข้าตรงๆ นะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยอยากลงให้ FC ให้ท่านผู้ชมนะครับ หาผู้ใดมักนะพี่น้องเนาะ ลงให้เห็นไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่างวดแรกเราดูไว้ก่อนนะครับ จะแม่นคือเพิ่นว่าบ่นะครับ เบิ่งไว้ก่อน ให้เห็นไว้ก่อนนะครับ ให้ FC เห็นไว้ก่อน ว่า อุ้ย แม่นนะครับผม ให้เบิ่งไว้ก่อน แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นที่เพิ่นย้อนหลังมานะครับ สองงวดก็ถือว่าเข้าของเพิ่นอยู่นะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าจะรบกวนเท่านี้ครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับพี่บ่าวครับ
ครับ สวัสดีครับ เอานะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC เชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ถือว่าขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ นะครับ ชุดล่างเพิ่นกะ เดี๋ยวชุดล่างลงให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดล่างหลัก 10 หลักหน่วยล่างของ FC เชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับ ส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเว้าคลิปบ่าวเฒ่าก็จะเว้าอีสานหลายนะครับ ถ้าพูดไทยพูดกลางเนี่ยพี่น้องก็จะตกอีสานเนี่ยได้อพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> จะเป็นคนพูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แต่ทางอีสานนี่ อีสานปดๆ ได้เลยพี่น้องนะครับผม นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ฟังเข้าใจนะพี่น้องเนาะ ที่แรกว่าจะคุยอีสานกับเพิ่นนั่นแหละนะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณครับ FC เชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมาได้พี่น้องเด้อนะครับ แนวทางเลขคำนวณแน่นะครับ เลขธูปเลขฝันนะครับท่านผู้ชม ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆ นี่แหละนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนได้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ทุกท่านครับ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชค ให้หมาน ให้เฮงๆ นะครับ ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ เงินทองไหลมาเต็มกระเป๋าอาญะพี่น้องนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ